เอ้ยมึงเห็นแม่น้ำนี้ไหมมีประวัติด้วยเวย
เออ ประวัติคือ
มีมีคนตายใช่ไหมโดน พญานาคกิน
เออ
ไอ้ทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูให้
กูคิดว่าจะเล่าให้จบไอ้
เฮ้ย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 
อะไร
อะไร ไม่เห็นมีอะไร
โดนตามล่าเอ้าแล้วกูโดนอะไรอ่ะ
ไหนไม่มี มั่วเนี่ยมั่วเนี่ยไม่เห็นมีเลย
เอ้า ก็หน้าจอมันก็หน้า
มั่วเนี่ยมั่วเนี่ยไม่เห็นมีเลย
เอ้า
นะ ไอ้เหี้ยโอ้โหใช้ได้นะครับครูเนี่ยโอ้โห โอ้โหซูมโอ้โหซูมซูมโอ้โห
ไอ้ไร
โอ้โห
ไอ้ไอ้ล้ออย่ามองอะไรไอ้ล้อมองอะไร
มันโอ้โห
ไอ้เรากูว่ามึงไม่ได้มองไป
โอ้โห
หูเลาะดูข้างๆแล้วกูอยู่ไหนอะ
ไอ้เพื่อนโอ้โหอืม
แม่งเอายันเลโก้ไอ้เหี้ย
ผู้หญิงด้วยล้อวิ่งไปใส่แล้วผู้หญิง แล้วผู้หญิง
เฮ้ย พี่ครับผมขอดูหน้าหน่อยครับพี่ผมขอดูหน้าหน่อยครับหันมาหน่อยได้ไหมจ๊ะน้องสาว หันหลังสวยจังเลยครับขอดูหน้าได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เฮ้ย
มันได้ดูหน้าเลย
พี่
ไม่น่าไม่น่าจบแค่ดูหน้าว่ะ
พี่